สวัสดีค่ะทุกคน อาทิตย์นี้เราแกะของเล่นไม่ทันนะคะ เลยจะมาอัปเดตของเล่นในบ้านนะ เพราะว่ายังมีเพื่อนๆหลายท่านนะคะ ที่ถามเรามาว่าเราเก็บของเล่นยังไงนะคะ คิดว่าพวกเราคงสภาพไม่ต่างกันนะคะ เริ่มมีติดตั้งชั้นลอย เริ่มทำตู้เหมือนกันแหละ ก็ถือซะว่าวันนี้เป็นการอัปเดตนะคะ ก็มีหลายๆจุดที่ก็เป็นเหมือนที่เราเคยโชว์ไปแล้วนะ เหมือนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเซตน้องฮูฮู้นะคะ แล้วอันนี้ก็มูมินนะ ชั้นถัดมานะคะ อันนี้ก็เป็นเซตแรกที่ทำให้เราได้ตัว Secret นะคะ เซตของ Pop Mart ดี ซี มืดไปหน่อยนะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นน้องโมลินต้าใช่ไหมกับอะไรนะโทกิโดกินะคะ แล้วโซนนี้เนี่ยจะเป็นน้องฮิโรโนะทั้งหมดเลยนะ แต่ว่าไม่ไม่ได้ คือเรามีครบนะคะ แต่ว่าที่วางตรงนี้วางไม่ได้ครบนะ จะมีกระจายอยู่ในตู้บ้างนะคะ ก็คือทั้งเซตหนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นเศษๆแล้วก็เริ่มเก็บน้องไทโคโค่คลิปก่อนนะคะ ไปไปมาๆเราชอบกล่องตัวใสแบบนี้ที่แบ่งช่องอย่างเงี้ยมากที่สุดเลยค่ะ มันดูจัดวางแล้วมันเห็นตัวชัดอะแต่ข้อเสียก็คือช่องมันจำกัดขนาดนะคะทำให้บางตัวในเซตอะมันใส่ไม่ได้ไง แล้วก็มีน้องไอ้ค้างคาวตัวใสๆค่ะ แสงส่องจนแทบมองไม่เห็นเลย ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ เซตลาบูบูกับด้านบน เอ่อพิโนเจลลี่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นห้อง Common Room ในฮอกวอตส์นะ ซึ่งเรายังไม่มีเวลาต่ออีกห้องสักทีนะคะ ลาเวนคลอเนี่ย ชอบที่สุดก็คือตัวแฮร์รี่ที่มีเฮกวิกเกาะที่แขนนะคะ เข้ากับหอคอยมาก อันนี้ก็เป็นภาพรวมโซนที่หนึ่งนะคะ โซนที่สองนะคะ ชั้นวางหนังสือนะ ซึ่งไม่ค่อยวางหนังสือนะคะ ก็จะมีนิดหน่อยนะ ขอโทษถ้าภาพมันกระดกกระเดกนะ เพราะเราปีนโซฟานะ ก็มีสเกลแพนด้าตัวนวลนะคะ แล้วก็ Hello Kitty แล้วก็ฟ็อกอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้ละ แล้วก็เซตของตัวสนุปปี้ที่เป็นอวกาศอะตรงนี้ก็คือมีน้องป๊อปคาร์แอบอยู่หนึ่งคันนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นน้องนุกนะ น้องนุกนี่ยังหาจัดที่วางให้สวยถูกใจยังไม่ได้นะคะ เลยวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็เป็นกล่องที่ให้ดูบ่อยแล้วนะ แต่ก็มีบางตัวเพิ่มเข้ามานะคะ อันนี้เอาน้องมีมี่มาใส่ด้วย แล้วก็ตัวนี้ชอบมากเลยที่เอาดีมูมาใส่ด้วยกันนะคะ ดูเข้ากันเข้ากัน ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่เอาตัว รีดีออส ออกไป เพราะว่ามันเกินนะคะ เลยเอาเซต จำชื่อไม่ได้แล้วเอามาแทนนะคะ แล้วก็ด้านบนก็ยังคงเป็นน้อง เอ่อ ซิก้าเหมือนเดิมนะ ไม่อยากเปลี่ยนที่เขานะคะ เพราะว่าไว้ตรงนี้มันเห็นด้านหลังด้วยไง ถัดมาอีกโซนเป็นโซนหน้าบ้านนะคะ เริ่มที่กล่องแรกนะคะ Alice in Wonderland แล้วก็น้องหมาของของใครจำได้ไหมน้องวีต้านะคะ เอามาจัดเรียงอย่างนี้ตัวเอียงหมดเลยค่ะ น่ารัก แล้วก็เป็นซูมิโกะกุราชินะคะ เป็นของพวกของจิ๋วนะ แล้วก็มีเซตตัวมอลลี่ตัวนี้ที่เราว่าซื้อเป็นสิริมงคลสักสองตัวนะคะ ด้านล่างก็น้องอบิลูนะคะ ด้านหน้าเป็นน้องมักกี้นะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นโทกิโดกิเซตที่เห็นก่อนหน้า แล้วก็น้องเจมนะคะ เซตน้องเจมเขาจะมีทั้งหมดแปดตัวนะคะ รู้สึกตัวสีดำคือตัวสีพิเศษใช่ไหม นี้ลูกเล่นเขาก็เยอะนะคะ ทั้งเปลี่ยนสีทั้งเรืองแสง ต่อมาตัวนี้ก็ เอ่อ ฮาปิโกะ แล้วก็ Flower Elves ที่ ที่ขายเป็นตัวแยกอะค่ะ ที่เป็นสีพิเศษ ตัวนี้ก็เป็นแฮร์รี่นะคะ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยอยู่ในตู้นะ ต่อมาเป็นชั้นวางทีวีที่ไม่ได้วางทีวีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ ชั้นบนเป็นเอมม่าเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ไม่ได้แตะต้องเปลี่ยนอะไรมาเลย เพราะรู้สึกว่ามันวางก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็แซงนะ ที่ได้ตัวพิเศษนะคะ อ๋อ มีตรงนี้นะคะ สองตัวนี้ที่อะไร ปริ้นอโรมาปริ้นที่มาใส่ด้วย วางกับคามิเลียนก็เต็มพอดีนะคะ แล้วก็เซตเจ้าหญิงที่เราชอบที่สุดนะ คือเซตนี้เลยนะ มีเอลโมแอบอยู่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ตัวคุโรมินะ ตัวนี้ไว้ในตู้ไม่ได้นะคะ ใหญ่เกินนะ แล้วก็เซตปักกี้นะ ไปไปมาๆเราชอบปักกี้เซตนี้ที่สุดเลยค่ะ ดูมันสีสันดีอะ เป็นนิทานนิทานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเซต เอ่อ ลูลูนะคะ ที่อะไร อะไร Go to the West ไหม พระถังซัมจั๋งนะคะ กับน้อง เอ่อ น้องเป็ด แล้วก็ดีมูสิบสองราศีนะคะ ไปดูอีกโซนค่ะ ตรงนี้นะคะ มันงอก แล้วเอากล่องเนี่ยมาวางเป็นซ้อนกันตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นดีมู เอ่อ คริสต์มาสนะคะ กับเซต เอ่อ The Monster Animals มั้งใช่ไหม แล้วก็น้องสเกลแพนด้านะคะ ที่ไม่รับสมาชิกเพิ่มนะ เต็มพอดี นี่ลีลีออส ลีลีออสนี่ภูมิใจนำเหนอนะคะ สิบ สิบสี่ตัวนะ เพราะว่าเซตปกติ สิบสอง ตัวได้ตัวพิเศษ แล้วก็ไปซื้อตัวธรรมดามาหนึ่ง แล้วก็อีกเซตหนึ่ง ไอ Happy Chinese New Year ภูมิใจมาก ใส่กล่องได้พอดีนะคะ สิบสี่ ตัวนะ ไม่เบียดนะ ถัดมาเป็นน้องวีต้าที่เป็น เอ่อ วงดนตรีนะ เราเอาตัวน้องหมาออกไปแยกไปที่เราเห็นตอนแรกนะคะ แต่ว่ามีน้องหมาอีกตัวเดียวที่กดคีย์บอร์ดอะ เพราะเขามีเก้าอี้แล้วก็คีย์บอร์ดพอดีนะคะ ถ้าเอาน้องหมามาวางหมดมันดูรกไปนะ เลยแยกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเซต เอ่อ จำชื่อไม่ได้นะคะ ข้างๆกันก็จะเป็นเซตเดี่ยวของสเกลแพนด้าขับรถนะคะ แล้วก็น้องดักกูนะ สองคนนะคะ ตัวที่แต่งเป็นผู้หญิงก็คือตัว secret นะ แล้วก็น้องกระต่ายนะคะ ข้างๆก็จะเป็นน้องมีมี่นะคะ มีน้องมีมี่เนี่ยกระจายเต็มพื้นที่ไปทุกกล่องเลยนะ แต่เป็นเซตที่ปวดหัวที่สุดนะคะ เพราะน้องเขายืนไม่ค่อยอยู่นะ แล้วก็น้องอดูนะ สองคนนี้นะคะ น่ารัก แล้วก็กล่องนี้ก็คือเป็นเหมือนเดิมนะ ที่เป็น collection จากเซเว่นนะ แล้วก็น้องไอเด็กผู้ชายชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว แล้วก็ Street Fighter นะคะ น่ารักใส่กล่องแบบนี้พอดีเลยนะ เพราะตัวเขาเล็กนะคะ เอ๊ะ แล้วเจ้านกตัวนี้ชื่อเลยนะ <laughs> อยู่ๆก็จำไม่ได้ซะงั้น ด้านบนโต๊ะก็จะเป็นเซตป๊อปคาร์ผสมกับรีมูคาร์ อ๋อ แล้วมีเซตมอลลี่ที่ขับรถด้วย ที่เซตเดี่ยวเหมือนกันนะคะ โอ้ย โซนนี้รวมขับรถสี่ซีรีส์เลยนะ ชอบสุดตรงนี้ก็คือน้องดิมูคอปเตอร์กับดิมูที่ปั่นจักรยานที่บินนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ สนุปปี้กับเจ้าหญิง ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังของกล่อง ซูวี่คนกลางเขาหันหลังนะคะ เพราะว่าต้องพิงฝากล่องไว้ไม่งั้นเขาล้มอ่ะ อันนี้ก็จะเห็นด้านหลังของ The Boy นะคะ ก็จะเห็นว่าตัวมงกุฎเขามีหางนะ แล้วก็น้องมิมี่อีกแล้วนะคะ อีกสามตัว <laughs> กระจายเต็มพื้นที่บ้านนะ แล้วก็ เอส โอ เอส Kid นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวน้อง รู้สึกจะชื่ออะไร เอเลด ไนท์แมร์ สักอย่างใช่ไหม เนี่ยให้ดูด้านหลังของซิก้านะคะ เพราะว่าหลายๆคนที่ซื้อไปคงลืมด้านหลังเขาไปแล้วมั้ง เพราะว่าถ้าวางติดกำแพงใช่ไหมคะ การสะสมของเล่นทำให้เรารักกำแพงบ้านมากเลยเนอะ เพราะว่าวางตุ๊กตาได้ ตัวนี้ก็เป็นน้องเซตที่ราคาถูกมากนะคะ และเรืองแสงแต่เราไม่ได้เปิดไฟนะ มุมนี้ก็จะมีสนูปปี้อีกสามตัวนะ แล้วก็เด็กตัวใหญ่นะคะ ที่คุ้มเกินราคานะ จำชื่อไม่ได้เช่นกัน โซนถัดมาจะเป็นตู้ที่เก็บของนะคะ แต่ว่าก็มีทั้งเก็บของด้วยนะ ที่ยังไม่แกะแล้วก็เซตวางของจิ๋วเซตมอลลี่ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นของ แล้วก็มีเศษที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะ แล้วก็เป็นสต็อกนะคะ อุ๊ย กล้องจะร่วง อันนี้ก็เป็นในตู้ชั้นบนสุดนะ ก็มีความเปลี่ยนแปลงจากครั้งแรกที่เราเคยเปิดตู้โชว์นะคะ จะเห็นว่าเปลี่ยนแปลงเยอะมาก คือรกขึ้นนะคะ มีตรงไหนว่างไม่ได้นะคะ นี่เราเอาน้องฮาปิโกะมาวางคู่กับตัวที่เป็นภาพวาดเดียวกันนะคะ แล้วตรงนี้ก็วางเหมือนเดิมนะ สลับตำแหน่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีพวกไอตัวจิ๋วๆก็มาวางกระจายกระจายนะ มันก็ดูสนุกดีค่ะ ดูมีสีสันน่ะ คึกครื้น ชอบตัวนี้มากเลยอะ น่ารัก ฮาซิปูปูตัวจิ๋วใส่หมวกนะคะ ตรงนี้ก็มีมิมี่แล้วนะ สามจิ๋วนะคะ แล้วก็มีดีมูจิ๋วครบเจ็ดสี ตรงนี้ก็กระจายกระจายนะคะ มีทั้งทอมเจอรี่ มีทั้งตัวเซตจิ๋ววางกระจายนะคะ แล้วก็มีน้องคลายเบบี้นะคะ ไม่เข้าพวกนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นเขาดูสังสรรค์นะ ชั้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นปักกี้นะ Flying ปักกี้ แล้วก็มีดีมูนะคะ มอลลี่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีตัวเกมลิน แล้วก็มีทอมเจอรี่นะคะ แล้วก็เอาตัวที่เป็นบ้าน เอ่อ สคูลเฮาส์มาวาง น่ารักดีอ่ะ ชั้นบนก็เป็นเหมือนฮิโรโนะเล่นน้ำอยู่ แล้วมีมิมี่กำลังรดน้ำนะคะ แล้วก็มีน้อง เอ่อ ฮิโรโนะใช่ไหม สอง สองซีรีส์ อันนี้ก็จะวางเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้แตะต้องเลยนะ ตรงนี้นะคะ เพราะมันเซ็ตตัวเล็กพอดีชั้น แล้วก็มีฮิโรโนะที่กระจายอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเซต เอ่อ สลีป อะไรเอล สองซีรีส์นะคะ เราชอบไอ้ flower elf เซตนี้มากเลยอะ จัดแบบสวยอะ สีเขา soft อะค่ะ สวยมาก และด้านหน้าก็จะเป็นเซตเจ้าหญิงนะ คือตอนนี้เหมือนกับวางๆไว้ก่อน <laughs> ถ้าที่ตรงไหนโล่งนะคะ ตรงนี้ก็เอาสวีทบีนที่เป็นเซตจิ๋วมาวางนะคะ ชอบเซตจิ๋วนี่มากเลยนะคะ ยิ่งเอาเก้าอี้ไอ้ยาวๆที่ตัวสวีทบีนนั่งอะมาจากเซตไอ้สคูลเฮาส์ค่ะ ที่เป็นเก้าอี้มาดาดฟ้ามาให้นั่งอะ น่ารัก อันนี้ก็เป็นเซตน้องมอลลี่นะคะ อีลอสซันนะ มีความตัวใหญ่นะคะ เหมาะกับชั้นแบบนี้จริงๆ ตัวนี้เป็นตัวที่เราอยู่ๆกับชอบมากที่สุดนะคะ และด้านหน้าก็เป็นน้องเวนดี้นะ เวนดี้แบ่งไว้อยู่ชั้นบนสุดกับชั้นล่างสุดเลย แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นตัว Toy Story นะ ในตู้ก็ยัดได้ประมาณนี้นะคะ อีกฝาผนังของมุมบ้านนะคะ ก็เป็นเซตนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็เป็นเซตเจ้าหญิงที่มาเป็นคู่กับเจ้าชายนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่เป็นเซตจีนที่เราทำคลิปใช้เวลานานมากเป็นเดือนนะคะ หาข้อมูลนะ เกี่ยวกับเทศกาลของจีน แล้วก็น้องชินจังเที่ยวรอบโลกนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นอะไรนะ เอ่อ บราวน์เหรอ ชื่ออะไรอะ จำไม่ได้ละ มุมห้องครัวนี่ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นกาฟิลนะ จริงๆกาฟิลเซตนี้สวยนะ เรางงว่าทำไมไม่ค่อยได้รับความนิยมนะคะ สีสันก็สดใสนะ ส่วนชั้นล่างสุดนี้จัดเป็นตัวไม้โยกทั้งหมดนะคะ สี่ตัวเนี้ยโยกได้หมดเลย ก็เป็นโทกิโดกิผสมกับ เอ่อ วิโอลาใช่ไหม แล้วก็กล่องนี้แหละที่ทำให้เราไม่สามารถอัดคลิปลงอาทิตย์นี้ได้ทันนะคะ จนต้องมาถ่ายของเล่นในบ้านแทนนะ เพราะพอดีว่าแฮร์รี่อ่ะเขานั่งหลุดจากเก้าอี้อะค่ะ แล้วมันแกะกล่องใสด้านในอ่ะไปจัดตัวน้องไม่ได้ไง คือจริงๆกล่องมีรอยร้าวนิดหน่อยนะ แต่ว่าเรารับได้ไง แต่เผอิญว่าทำให้แฮร์รี่นั่งตรงไม่ได้ คือจริงๆก็เสียดายแหละ เพราะว่าเซตนี้เราสั่งตั้งแต่ต้นปีนะ แล้วของเพิ่งได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเหมือนเซตร้านขนมหวานของ Pop Mart นะ น่ารักดีเอาไปจัดเซตกับตัวอื่นอะและอันนี้ก็ เอ่อ เคอร์บี้นะคะ ที่เป็นไอชุดของจิ๋วอะ น่ารักเซตนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีแค่บางเซตอะที่ยังนอนอยู่ในกล่องนะ ที่ยังหาที่ลงไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามารถสนับสนุนช่องโดยตรงได้ที่ปุ่ม Super Thanks ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า